สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะจ๊ะมื้อนี้เฮามี ผัดหอยลาย แล้วก็ หมูปิ้ง แล้วก็บักแตง บักเขือผักอะจ้ะ แล้วก็พริกเผา พริกเผาแม่ย่าฝากมาให้ แซ่บแซ่บพริกเผาปลาดุกค่ะ ข้าวสวยฮ้อนๆ มาจ้ามากินนำกันจ้า นี่หอยลายสดๆ ไปตรวจโควิดมาว่างหันนี่ พาคุณแฟนไปตรวจ หืม มั้ง บ่ติดด้วยจ้ะ หลังจากที่กักตัวแล้ว สิบเจ็ดมื้อ ตอนนี้ก็ประมาณ ตอนถ่ายคลิปนี่ก็ประมาณทุ่มกว่าๆอืม หอยสดๆ อืม เขาว่ากินผัดหอยลายนี่บ่ได้กินหอยลายดอก ได้กินน้ำ อืม สุดยอด มะเขือ จ้ำน้ำพริกเผา ครับ เว้าบ่เก่งเด้อจ้ะ <laughs> ให้กินกิน มึบมับมึบมับ อืม สดๆอยู่เลยบ่เหี่ยวเลยจ้ะ ผัดพอดีพอดีเลย หอมโหระพา ที่ผัดใส่บักหอยนี่คือพริกเผาจากในนี่เลยจ้ะ แม่ย่าส่งมาให้เป็น <coughs> พริกเผาตำใส่ปลาดุกเนาะเนี่ยก็แซ่บแซ่บหอม อันนี้สี่สิบบาทหอยลายสี่สิบ หมูปิ้งสี่สิบ ผักอย่างละสิบบาท แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ข้างนี้ร้อยหนึ่ง ครับ อืม บ่ปากบ่เว้า แล้วไป อืม พริกเผาคำใหญ่ๆ อืม หมูปิ้ง ข้าว อืม สดคักหอย อืม เสียงดูดปานดูดดูดบักหอยอั่น จูบบ้านเฮา อืม ผัดบักหอยนี่นี่บ่ได้กินโดนแล้วเลยจ้ะ หลายปีแล้วเด้บ่ได้กิน อืม แซ่บ อืม อืม ข้าวสิหมดถ้วย อืม ถูกใจถูกใจ อืม อยู่ตลาดยามเห็นหยังก็อยาก เดี๋ยวเดี๋ยว ตักน้ำมันก่อน อืม แซ่บแซ่บ